อ่าโอเคโอเคครับน้ำตก
เออกูอายมึงฝรั่งเห็นนั่งน้ำตกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยถ่ายวิดีโอเลยเหรอ
เฮ้ยวิดีโอวิดีโอ
เว้ย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยโชว์ขาอ่อนหน่อย
เด็ด
ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกกวางสีนะครับ ที่หลวงพระบางนะครับ จังหวัดอะไรวะประเทศสปป Laos นะครับผม ก็บรรยากาศชิวๆรอบๆนะครับ ไม่มีอะไรมากก็ นั่งกินท่ามกลางน้ำตก ซึ่งประเทศไทยก็หากินยากครับอย่างนี้
พี่ตุ้ยครับพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยไกด์
น้อยมากพี่ตุ้ยเป็นไกด์ครับไกด์กติกิติมาศักดิ์
ไกด์เรา
ใครใครโดนจับ
อ๋อเป็นไกด์ไม่ได้อ๋อเป็นเป็นผู้ผู้ขับขับรถ
อ๋อ เอาไปไกด์ไปไกด์ เป็นไก่เป็นไก่
อ๋อ ต้องมีใบอนุญาต พี่แอ๊เป็นไงครับพี่แอ๊
สุโค่ย
แปลว่า
หม้ออาหารก็หม้ออาหาร
เนี่ย
เดี๋ยวจะแนะนำเลยคอมเมนต์
เลี้ยง ตำราว
ภาษาอังกฤษว่า
ตำราว ตำตุ่ม ตำราว
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยใกล้ๆ
and
ลาบลาบกระลอก
หน่อย
learn ลาบกันล็อก
ตำราวลาบกระลอก อันนี้ไก่งวง
แล้วไหนมังสวิรัติกู
เฮ้ย อันนี้
นี่นี่นี่
ปลาจริงจัง
จีจ้าคือ
ปลาจริงจัง
ปลาช่อนหรือเปล่า ไอ้ปลาหมอปะเนี่ย
ปลานินปลานินลองดูครับ เรากินท่ามกลางน้ำตก ตาดกวางซี่ ซึ่งสวยมากถ้าถ้ามาลาวคงต้องที่นี่แหละครับ
ถ้าไม่มาที่นี่อ่ะ
ก็ไปเวียดนาม เวียดนามถ้าตอนเนี้ยผมสรุปได้เลยเวียดนามกับลาวนะ
อ๋อโอเค
นี่ลาวเพิ่งเริ่มต้นนะ เอาใจ <laughs> ชนะเวียดนาม
เอาใจมากกว่าคนคนหมายถึงคน
สามสี่วันไปเลย
คนแล้วก็สถานที่
เอ
ได้ใจ่มากกว่า
อใช่ใช่เพราะว่าที่เวียดนามแท็บเล็ตผมหาย
<laughs> แล้วที่เนี่ยกล้องหาย
ยังยังอยู่
กล้องยืมมาด้วย
หายหายจริง
นี่
ป่า พี่เขา
พี่แอร์ไหวไหมหิวนะ
ๆกินกิน
พี่ถาว่าไงพี่ถา
จบก่อนจบก่อนกินก่อน
ขอจบการรายงานเทปแรก
อันนี้สปาเกตตี้
เท่านี้
แจมด้วยกัน
ใช่ไหม
อ๋อนี่อาหารเสริม